เจ้าแม่อยู่ไหนเนี่ย มาแล้วมาแล้วข้ามาแล้วจะจะเสียงดังโวยวายทำไมล่ะหืแล้ววันนี้เจ้าแม่มาทำอะไรเนี่ยวันนี้ข้ามีของเล่นมาฝากของเล่นที่ว่าคืออะไรนี่ไง pop it อย่างนะมันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นข้ายังมีอีกหนึ่งชิ้น อะไรอีกอะ นี่ไงของเล่นฟงฟิงตะมุตะมิน้องหมึกบอง เอาเจ้าหมึกบองพูดตามข้านะ
เจ้าหมึกบองพูดตามข้านะ
เจ้าแม่เล่นอะไรเป็นเด็กไปได้มาเหอะมาหาอะไรกินกัน ทำไมเจ้าถึงไม่สนใจข้าเลยล่ะข้าไม่เคยไม่เคยได้เล่นของเล่นพวกนี้เลย เศร้าใจจังเลย คงมีแต่พวกเจ้าสินะที่เข้าใจข้า เจ้าเหล่าปลาสวยงามทั้งหลายขอบคุณนะ ใช่ข้าเหงามาก
เฮ้ยนั่นอะไรเนี่ยมนุษย์พูดกับเราได้ด้วยเหรอเฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเจ้าแม่หมดเวลาพักแล้วต้องเข้าเรียนแล้วรีบมาเร็ว หืออะไรนะหมดเวลาแล้วเหรอเอ้ยทำไมเวลาพักช่างแสนสั้นอย่างนี้
เฮ้ยเร็วเข้ารีบๆเข้าไปเรียนกันเถอะเดี๋ยวจะสายเอานะ รู้แล้วล่ะนะ
โอ้เหนื่อยเหลือเกิน ว่าแต่ทางเข้าห้องเรียนไปทางไหนล่ะเนี่ยเอ๊ะหรือว่าเข้าทางนั้นรีบเข้าไปเรียนหนังสือดีกว่า เฮ้ยเจ้าแม่รอกันก่อนนี่เจ้าแม่
ไอ้หนูไอ้หนู
ฮะใครเรียกเราเหรอ
ฉันเองไอ้หนู ระวังนะโรงเรียนแห่งนี้นะมันมีบางสิ่ง
บางสิ่งที่ว่าคืออะไร
เอ้ยฉันบอกไม่ได้แต่ระวังไว้ละกัน
เฮ้ยแล้วเข้ารีบเข้าไปเรียนกันเถอะเพื่อนเฮ้ยล็อกเกอร์ฉันอยู่ไหนก็ช่างมันเถอะรีบเข้าเรียนกันก่อน
โรงเรียนแห่งนี้มีอะไรเหรอ จะว่าไปที่นี่ก็สวยที่ออกไม่เห็นมีอะไรแปลกๆเลย ว้าวที่นี่มีดอกไม้แล้วก็ผีเสื้อเยอะจังเลยนะ ดูสิมีน้ำพุตรงนี้ด้วยดอกไม้สวยจังเลย
เฮ้ยไอ้หนูดอกไม้นี่มันเป็นของฉัน
อ้า ทำไมเป็นคนแบบนี้ นิสัยไม่ดีทำร้ายผู้หญิงได้ยังไงไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันจะจัดการมันให้เองฝากด้วยนะไดโน นี่นายกล้าดียังไงถึงได้มารังแกผู้หญิงอ่ะ
ไอ้แล้วนายมายุ่งอะไรกับเพื่อน
นี่แน่ ตายแล้วไดโน ไดโนอย่าเป็นอะไรไปนะทุกคนมาช่วยกันแบกไดโนไปที่ห้องพยาบาลที ช่วยด้วย เฮ้ยเรียนทั้งวันเหนื่อยชะมัด ของีบก่อนแล้วกันนะ เจ้าแม่ นี่เคยจะสนใจกันบ้างไหมเนี่ย รู้ไหมว่าฉันเป็นตาร้ายดียังไง เจ้าแม่ เจ้าแม่ โอ้โห นี่สลบไปแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่หลับหรือว่าตายไปแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่นั่นมันปุ่มของฉันนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าทะเลาะกัน
ไม่นั่นมันปุ่มของฉันนะ
เฮ้ย ใจเย็นๆก่อนเช้าๆ อย่าทะเลาะกัน อ้าว เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย ผีหลอก
เธอเป็นผีเธอหายไปแล้วอะนั่นมันอะไรนะ
นี่มันตัวอะไรกันคะเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นกระต่าย แต่ว่าขาเป็นแมงมุม หรือว่ามันจะคือกระต่ายแมงมุมเออเออเอออ้ายอย่าเข้ามานะ นี่มันอะไรกัน ทำไมบ้านของฉันถึงมีตัวประหลาดนี้เจ้าแม่เออเอออย่าเข้ามานะ
หวัดดีไดโนเรามาเล่นกันเถอะนะฉันนี่ก็เหงาเหมือนกัน ทำไมหายกันไปหมดเลยอ่ะแล้วฉันจะเล่นกับใครอ่ะออกมาเล่นด้วยกันเถอะ ฉันบอกได้แล้วว่าให้มาอยู่แบบนี้มันมันมันไม่ค่อยมีคน ฉันเจอแล้วฉันเจอมนุษย์แล้วเพื่อน มาอยู่ข้างหลังฉันแล้วฉันจะเขมือบมันเออ เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเหยียบมันไปหรือเปล่า
โอ้โหทุกคนในเกม Mini World CREATA มีกระต่ายหน้าหลอนอยู่ด้วย ดูดิอย่างหลอนนะทุกคน ฉันเจอแล้วมันอยู่ทางนี้ รีบกำจัดมันก่อนที่มันจะกินพวกเรา
แต่ว่าฉันรู้สึกว่ามันโอ้มันแข็งแรงเกินไปโอ้มันถอยหลังมาหาฉันเออเพื่อน
เอ้ยเอ้ยฉันสู้มันไม่ไหวแล้ว
ไอ้แล้วฉันจัดการมันเองโอ้แย่แล้วนั่นมันนั่นมันไดโนนี่นะไอ้ฉันไม่ใช่ไดโนฉันคือกระต่าย
เอ้ยฉันรู้นะว่าเป็นนายน่ะนายแปลงร่างเป็นกระต่ายผีใช่ไหม
ไอ้ฉันไม่ใช่ไดโน เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาเลย เออเออช่วยด้วยช่วยด้วยครับอย่าเข้ามาเลยเออไดโนเออเออไดโน
และในแมปนี้นะคะทุกคนเราสามารถที่จะแปลงร่างนะคะเป็นสัตว์ประหลาดตัวต่างๆได้แต่ในที่นี้เนี่ยพี่ก็เล่นเป็นกระต่ายใช่ไหมทุกคนแล้วดูกระต่ายแมงมุมยังหลอนน่ะ
ไอ้เจ้าตัวนี้มันชื่อว่ามิสเตอร์ฮอปเออมันน่ากลัวเออมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วเอ้ยจะไปไหนกันมนุษย์มาให้ฉันกินซะดีๆเออ เออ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  คิดว่าหลบในนั้นน่าจะหนีพ้นเรามนุษย์ ไม่มีวันสลอก
เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเอง ไดโน่นายต้องเลิกแปลงร่างเดี๋ยวนี้เอาละค่ะทุกคนเราจะกำจัดผู้เล่นทุกคนที่เข้ามาในเกมนี้ให้หมดเลย
เอ้ยสนุกจังเลย พี่ครับอย่าทำผมเลยผมกลัวแล้วครับพี่ เฮ้ยฉันไม่ใช่พี่ฉันคือสัตว์ประหลาดในแบบนี้เอ้ยหลับไปหลับไปหลับไป
เฮ้ยนั่นมันตู้ของฉัน พี่ครับเลิกทำแบบนี้ เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเองฉันมีปืนโอ้แม่เจ้า เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะแปลงร่างกลับเป็นไดโนกันทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกมึนงงนะคะทุกคนมาดูกันว่าจะมีใครจับได้หรือเปล่าว่าพี่เนี่ยคือกระต่ายตัวนี้โอ้ยมาแล้วมาแล้วเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยพวกเรากำลังหาฆาตกรอยู่ไดโนนายเห็นมันหรือเปล่า ฉันไม่เห็น
ไอ้อย่าเข้ามาใกล้ฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
เฮ้ยเพื่อนฉันไม่ใช่ฆาตกรนะ หนีเร็ว เอาละค่ะทุกคนดูเหมือนว่าเพื่อนๆนะคะจะไม่รู้ว่าเราคือฆาตกรเดี๋ยวเรานะคะจะลองมาแปลงร่างนะคะเป็นกระต่ายโหดอีกตัวหนึ่งดีกว่านะคะทุกคนนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนี่ใส่ไปในช่องนี้แล้วก็แปลงร่างแบบนี้เลย
เอาละได้เวลาหาอะไรกิน ไอ้อยู่ไหนมนุษย์มนุษย์อยู่ไหนหมดนี่เฮ้ยมนุษย์
โอ้โหทุกคน ขนาดท่าเดินยังโฉดขนาดนี้ดูหน้าตาโอ้โหเวลากดนะคะทุกคนอันนี้เนี่ยพี่เล่นใน พี ซี นะคะทุกคนพอกดปุ่มนะคะเพื่อทำการโจมตีเนี่ยหัวมันก็จะยึกๆนะทุกคนเออมันก็น่ารักดีนะเดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวพี่จะทำการโจมตีพ่อหนุ่มคนนั้นให้ดู
อยู่ไหน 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 ดูมันว่าจะไม่มีใครอยู่เลยนะเนี่ยสงสัยกลัวแล้วก็วิ่งกลับบ้านกันไปหมดแล้ว ว่าแต่เอ้ยเฮ้ยแม่สาวน้อย
ไดโนนายทำแบบนี้ไม่ได้นะนายต้องเลิกแปลงร่างแล้วก็หลอกชาวบ้านเดี๋ยวนี้
ไอ้เจ้าแม่มาอยู่ไหนเนี่ย
ข้าคือคนที่จะมากำจัดเจ้าเออเอออะไรเนี่ยอ้าย กล้าดียังไงที่ได้ฆ่าข้า เฮ้ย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 ไอตัวนี้มันโหดกว่าตัวที่แล้วโอ้แม่เจ้า โอ้โหทุกคนคือวิ่งหนีป่าราบกันหมดเลยนะคะมันมีอีกตัวนึงนะทุกคนนี่ตัวนี้เลยเนาะตัวนั่งเล่นแบบนี้นะคะทุกคนนั่งแล้วก็หัวกระพือแบบนี้
มาดิมามามาเข้ามาเลย
เฮ้ยแต่ตัวนี้มันขยับไม่ได้นะทุกคนเหมือนมันส่ายหัวได้อย่างเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง <laughs> ได้เวลาล้างแค้นข้าจะจัดการเจ้าไดโนผู้แปลงร่างเป็นกระต่ายโฉด ทำไมเจ้าไม่เดินโอ้ยถึงเจ้าไม่เดินเจ้าก็โจมตีข้าได้เหรออย่าเข้ามานะเจ้าหนูน้อย ไม่ต้องกลัวครับพี่ผมจัดการมันเองพี่นั่นแหละออกมา ข้าจะจัดการมันเองเจ้าหลบไปนี่แน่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  เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆหน้าตามันถึงได้บ้องแบ้วน่ารักตะมุตะมิขนาดนั้น
เจ้าแม่จ๋า ต้องช่วยเราด้วยนะ
เจ้าคือกระต่ายน้อยน่ารักอย่างนั้นหรือ
ใช่แล้วหนูคือกระต่ายน้อยน่ารัก
ถ้าอย่างนั้นข้าจะช่วยเจ้าเองนะ เจ้าไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ เจ้าควรจะไปอยู่ในสวนสัตว์
งั้นช่วยอุ้มหนูหน่อยนะเจ้าแม่ อะไรตำก้นหนูไม่รู้
ไหนข้าดูหน่อยสิ
<laughs> เจ้าแม่คือว่า
อะไรกัน ทำไมข้าลุกไม่ได้
คือคือว่าหนูหิวหนูขอกินเจ้าแม่เป็นอาหารมื้อค่ำนะ <laughs> และถ้าใครอยากจะเล่นก็มาเจอกันได้นะที่ ยู ไอ ดี ตรงนี้เลยแล้วเจอกัน
อยากเล่นเกม Mini World CREATA ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย แล้วเจอกันนะเหมียว